คำเตือน คลิปนี้เต็มไปด้วยคำหยาบคายและเหตุการณ์ที่ไม่เหมาะสม เด็กๆที่อายุไม่ถึง 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ หรือไม่ก็ไปลากพ่อลากแม่มานั่งดูด้วย รู้ไหมไอคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Conwip channel ก่อนที่จะดูคลิปกันด้วย ขอบคุณครับ
โอเคครับสวัสดีท่านผู้ชมที่ผ่านไปผ่านมาใน YouTube แล้วก็ TikTok กันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Conwip Channel อยู่กับเกม Delta Force อยู่กับไอเจกับพี่ชายไอเจคนหนึ่งพี่ชายหรือพี่สาวอ่ะ
พี่ชาย
เออโอเค
คุยเฮียหาเรื่องให้กู
ไอเจเล่นกับหญิงไอเจเล่นกับหญิงพี่ปุ๋ย
เดี๋ยวบ้านแตกเดี๋ยวบ้านแตก
ไอเจพาผู้หญิงมาเล่นด้วย
เดี๋ยวบ้าน เดี๋ยวบ้านมึงอะแตก
บันบึ้ม
เดี๋ยวกูเผาให้หมดอะ
ไอ้เหี้ยนี่แพ้แล้วพลาน เล่นเกมดีกว่า <laughs> แล้วกันเล่นเกมดีกว่า จำลองสถานการณ์เหรอไทยกัมพูชา
เออสถานการณ์
ไทยกะ ประเทศข้างบ้าน ไม่เอ่ยประเทศแล้วกันเมื่อกี้ตัดออก
สัตว์เมื่อกี้มันก็พูดมาไอ้เหี้ย
กูตัดออกไอ้เหี้ยกูตัดออกกูเก่ง โอเคกูมาจุด E มันยึด E แล้วไอ้เหี้ยแต่เสือกยึดจุดอื่นไม่ได้ควาย ไอ้เชี่ยนี่งี้ไอ้สัตว์ ไม่เย็ด จิ้ม กูมาแล้วเจกูกำลังไป
ไอ้เหี้ย
ตรง C3 อยู่ไหนเนี่ย
ตายเลยสัตว์
ไอ้ควายตายโง่ อุ๊ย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 พี่ครับอย่าสอยตูดผมเล่นแล้วครับพี่
ไม่ตาย
กูยึด C3
ว่ะ ออระแวด
เฮ้ยเดี๋ยวนะแม่แผ่น กูยึด C3 อยู่ไอ้ควาย ตายดิควาย เฮ้ย กูยึด C3 จะเสร็จแล้ว กูยึดเพียงคนเดียว โอ้เยอะซะด้วย กูรีลน เรียบร้อยแตกหนึ่ง โอ้ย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  ใครก็ได้มาช่วยเติม
โว้ยโว้ยโว้ย
C3 ที เมดิเคน โอเคแตกอีกหนึ่งโอ้ยโอ้ยโอ้ย ไอ้เชี่ยมีตัวหลังเฮ้ยมีตัวหลัง
ไม่มีใครช่วยอะไรมึงได้ทั้งนั้นจังหวะนี้
ไอ้เหี้ยไม่มีใครมาช่วยกูเลย C3 แล้วเฮ้ย มีเพื่อนเรายึด ไอ้เหี้ย 8,000 คุย ต้องยิงอีกไว้เจ กูจะหาตั้งจากไหนเพื่อสั่งระเบิดยิงใส่หัวมัน เจ ไอ้เจ Help me เจเงียบไปแล้วอะ โอเค จิ้ม โทษทีครับพวก โอ้ยโอ้ยโอ้ยขอจิ้มก่อนขอจิ้มก่อนเหี้ยขอเวลานอก โอเค เจ็ดแม่ โนสโคปไอ้ควาย ไอ้ควายหัดมองหลังมั่งนะไอ้ควาย เฮ้ยฝั่งขวา อุ้ยอุ้ยอุ้ยเย็ดแม่เจอ ขนาบข้าง โดนขนาบข้างทุกคน เจนิ่งไปแล้วทุกคน ซีทีถล่มมัน ไม่นะ
เฮีย
กูกำลังเอา
ไม่เห็นจะชนะเลย
C3 กูกำลังทิ้งระเบิด C3 เลย
ไอ้เหี้ยทำไมเรามันเริ่มกลางเกมทุกทีเลยวะไม่เข้าใจ
อันนี้กูก็ไม่รู้
ด่านเดิมเลย
ไอ้เหี้ยห้องเดิมมะเนี่ย
ดู
เริ่มกลางเกมนะกูด่าพ่อ
คุยเริ่มกลางเกมอีกแล้วมึง
เลิกกลางเกมแล้วกูด่าพ่อเลยนะไอ้สัตว์
ไม่เริ่มกลางเกมหรอก
เฮ้ย แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
กู เอาปืนยิงฮอไป
โอเคเดี๋ยวกูเล่นฟันใน เกมนี้กูเล่นฟันในแล้วเราเป็นฝั่งรับด้วย แจ๋วเลย ตรงไหนเติม
กูหยิบปืนยิงฮอมาละ
ไอ้เจ๊มึงมาโยนกระสุนใกล้ๆกูหน่อยได้ไหม
กูไม่มีกล่องกระสุนตัวกูอะตัวกูมันตัวไอ้นี่ทำลายรถถัง
เอาแล้ว
มึงต้องเอาตัวหมออะตัวโยนกระสุนได้โยนกล่องกระสุน
โอ้ยเอ้ย
ระเบิดไปดิเฮีย <laughs>
อุ้ยอุ้ย ไม่โอ้ เชี่ยระเบิดเต็มหน้ากูเลย แล้วจุดวางกระสุนไปวางไว้ตรงนั้น
โอ้ยเฮียกูโดนอะไรเนี่ย
โอเค ใจ ไอ้เจ๊ไปไหนแล้ว
มันมี sniper อยู่ข้างหลังเราอ่ะ
ไปไปไปเราต้องยึดเขานี้ไว้นะ หมอมาแล้วจ้าของใครเอ๋ย เชี่ยมีตัวใกล้วะมีตัวใกล้วะ วิ่ง
โอ้ยเฮีย sniper
โอ้ยเหี้ย
<laughs>
ไอ้เหี้ยแม่มันยิงโดนได้ไง ไอ้เหี้ย กูเจอรถถังเจ ว้า ไอ้เหี้ยกูโดนรถถังชนเต็มหน้าเลย
อยู่ตรงไหนวะ
โอ้ย ไอ้เชี่ยมึงเก็บรถถังดิ
อืม
ไอ้รถถังเฮงซวยไอ้เหี้ย
นิ้วจริงไอ้เหี้ย มันไอ้นี่นิ้วพี่ปุ๋ยเอาไว้
โอ้
100 กว่าบาท
ย
เออ
กูโดน sniper กูโดน sniper ไม่ได้เคิล โอ้ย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  ใครก็ได้คุมปืนดิ ไม่ได้เฮล เฮล ห
ไอ้เหี้ยมัน
มอกูล่วงมาแล้ว
ไม่มีใครยิงรถถังเลยเว้ย
ใช่เหี้ย กูยิงเองมา ปืนอันไหนนะยิงรถถังอะ
อันไหนก็ได้มันมีอันบ้องยาวๆไม่ใช่ยาวสุดนะ เอ้ย
โอเค
โอ้ย
โอ้ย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  คุยกูออกมากูว่าตายแล้วอ่ะกูโดนไอ้เหี้ยตัวนั้นซุ่มยิง
กูต้องหาตัวสไน แป๊บนึง
ไม่ได้เฮล เฮลมีเจ
เฮียวไม่ได้กูเป็นสไนกูต้องสอยตัวที่เป็นสไน
คุยเอ้ย มึงไปสอยที่บนเขาอะแถวๆเนี้ย
เฮีย ตายแล้วบนเขาอะ ตายแล้วตายแล้วบนเขาตายแล้ว ไอ้เฮียเอ้ย
โอ้ยกูโดนตัวไหนอีกเนี่ย คุยเฮียยังไม่ทันเล่นเลยเฮียกูตายแล้วกูตายแกเออเฮียกูตายแก ใครก็ได้สอยรถถังนี้ตรงตึก F อะจุด F จุด F
ต่อยตัวปืนกลใหญ่ไปแล้ว
แตกแตกแตก แตกแตกแตก เก็บตัวบนเขาดิเจ สไลด์บนเขาเจ
แป๊บนึงทีละตัวเยอะมาก
ตรงนี้มือ
โอเค
ตัวบนเขาอยู่ตรงนู้น เห็นปะเห็นที่กูมาร์กปะ
เห็นแล้ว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 
สอยมัน กูยิงคุ้มกันเองมา
ตายหนึ่ง เหี้ยเลย
โอ้ยเหี้ย กูโดนรถถัง โอ้ยหมอเหี้ยไม่มาช่วยกูเลยไอสัตว์ มาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้ว โอ้ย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 กูเจ็บกูเจ็บ โอเค โอ้ยเย็ดแม่
นอนทำเหี้ยอะไร sniper เหรอ
โอ้ย
sniper เหรอ
แม่เย็ด ไอ้เหี้ยฝั่งซ้ายก็บุก
sniper เหรอ
ไอ้เหี้ย JB2 เราโดนแล้ว
ไอ้เหี้ยโดนหมดแล้วมันกันกันไม่เป็นหรือไงวะ
ไอ้เหี้ย โอ้โหเย็ดแม่ พอกูจะเปลี่ยนเป็นสันใน จังหวะนี้แหละ กูจะยิงไม่ให้พวกมันขึ้นมาหาพวกเราได้ กูเองเจกูจะเป็นพระเอก4 วันกูคุมเองเจ
โอ้
ฝั่งนู้นขึ้นมาหมดแล้วอะเจ
ดิ ด่านนี้กู แมปนี้กูต้องห้ามเล่น sniper แล้ว เดี๋ยวเวลาเล่นลูกซอง
พวกเชียอยู่นิ่งๆกันไม่เป็นหรอ ปล่อยกูให้กูตายเลยหมอ กูจะเล่นปืนกลแล้ว กูอยู่4 วัน แตกไป2โอ้ยเฮียแม่งเอารถถังบุกขึ้นมาแล้วเจ ใครก็ได้ชุบกูที ใครก็ได้ชุบกูที คุยเอ้ยตายเองก็ได้ เจซีวันกูคุมอย่างแน่น
โอ้ย ว้า กูดู C2 นะ ไม่ไปไหนแล้วนะ
โอเคกูอยู่ซีวันยาวๆเพื่อน
กูปักหลักเลย
แม่งเอ้ยเฮียอึดกันจริง โอ้ยเย็ดแม่
Headshot.
โอ้ยเย็ดแม่
สัตว์รถถังยิงกู
ไอ้เหี้ยเฮลเฮลเฮล ชุบกูที
ไอ้เฮียรถถังนี่มันต้องเจอ ดับเบิลจีกูไอ้สัตว์
โอ้ยเย็ดแม่ เหี้ยฝั่งนู้นบุกมาแล้ว4 วันเราโดนเจ้แม่งโถม4 วันอย่างหนักเลย กูไม่กลัวพวกมึงไอ้สัตว์มา
โอ้กูโดนไฟดูดเออ มีหมอไหม
โอ้ยเย็ดแม่
เฮ้ยทำไมซีวันโดนยึดอ่ะ
เย็ดแม่มันเดือดมันเดือดมันเยอะมาก หมอช่วยกูไอ้เหี้ยหมอล่วง กูคือฮีโร่ไอ้สัตว์มา จิ้ม โอ้ยเย็ดแม่ เอ้ยยื้อได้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 จะชนะแล้ว ชนะแล้วเหลือ84ตัวเจ
C2 อยู่แป๊บนึงอย่าเพิ่งกวนไอ้เหี้ยเมมอยู่
กูเมม4วันมา
โอ้โหเหี้ยเอ้ย รถถังมันเข้ามาตรงกูแล้ว
เมมอยู่เมม
ทุบดิ หมอ ไม่ถ้า C2 มันได้มันได้เพิ่มนะ
โอเค สัตว์มา ดูแล้วจุดไหนดีสุด ไอ้เชี่ยรถถัง ตอนนี้เรายึดแล้วเหลือ40ตัวเจ
โอ้โหไอ้เหี้ย sniper อย่าให้ C1 โดนยื้อ C1 ไว้
ยื้อทุกทาง สวย โอเคโอเคกูมายึดอีกฝั่งหนึ่งกูไปอีกฝั่งหนึ่ง 4 วันโดน โอเคไอสัตว์เย็ดแม่ต้องงี้ดิ เฮีย
เกมเหี้ยไม่เล่นโคตรเหนื่อยเลย
<laughs> แล้วไม่ชิบหายเลยแต่ละคน โอ้
ไม่เมมได้ไงอ่ะเยอะจัด
แต่ละตัวยัดเย่
ไม่ติดอันดับเลย
กูน่าจะติดไอสัตว์เพราะกูยิงไปเยอะมากไม่นะ
ไม่ติด ไอ้เหี้ยเพื่อนเราอีกคนหนึ่งแม่งยิงไป64ตัว
ใช่เหรอ
เนอ ทำลายรถไป140 110 114 damage เลย
ไอ้เชี่ยกูยืนคุมโซนกูยิงได้40ไอ้47ตัว
กูยิงไปน้อยสุดเลยแต่กูดึงเพื่อนเยอะสุดเลย
<laughs> กูไม่รู้อ่ะ 4วัน
กูควรเล่น
4 วันกูคุม
กูควรเล่นหมอ
ใช่ โอเคทุกคนถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Conwip Channel ด้วยนะครับผมคลิปนี้ขอลากันไปก่อนจ้ะกับ กองพลทหาร JJ นั่นเอง
เหี้ยเหรอ
เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะบาย